อองฟองขึ้นมาลูกอองฟองขยับขึ้นมานะนี่เห็นไหมอยู่ตรงให้ตรงป้าย เออ อยู่ให้ตรงป้ายตัวเอง อ่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ เก่งมากลูกธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ เออ เก่งมากนะคะต้องพูดดังๆเลยอ่ะหนึ่งสองสามธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ เออ เก่งมากดีที่เก่งมากลูกธรรมะสวัสดีค่ะคุณครู คุณครู อ่ะพนมมืออองฟองพนมมือลูก ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ เก่งมากค่ะลูกเตะปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากเก่งมากนะคะ ต้องพูดด้วยนะลูกนะ อ่ะ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม อันนี้เครื่องดนตรีเรียกว่าแทมโบริน ออกเสียงซิแทมโบริน แทมโบริน แทมโบรินก็คือเครื่องดนตรีสากลนะคะ เห็นไหมเอาไว้ทำไม ทำยังไงให้เกิดเสียง มันเกิดเสียงด้วยกันอะไร เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เราทำไมให้มันเกิดเสียง อ่ะ เก่งมาก ปรบมือให้เปอร์หน่อย เก่งมาก อ่ะ เปอร์บอกเพื่อนสิทำยังไงให้เกิดเสียง เขย่า ถ้าไม่เขย่าจะเกิดเสียงไหม เนี่ย เอาให้อยู่เฉยๆเนี่ยไม่เขย่าเกิดเสียงไหม ไม่ อ่ะ พอเขย่าปุ๊บทำไมคะลูก มันเกิดเสียงเลยนะคะ แสดงว่าการเขย่าทำให้เกิดเสียง ใช่ไหมคะ อ่ะเขาเรียกว่าแทมโบริน สแตมนั่งเรียนกับคุณครูดีๆลูก สแตม อ่ะ ปรบมือหนึ่งครั้ง ดังๆ ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง จังหวะเอาใหม่ เอาใหม่ อยากไปเล่นเครื่องสนามไหมวันนี้ ถ้าอยากไปเล่นเครื่องสนามต้องตั้งใจเรียน ถ้าอยากเล่นตามมุม ต้องตั้งใจเรียน ได้ไหมคะ You understand? Yes หรือ no? Yes. You understand? Yes สิลูก คุณครูถามว่าเด็กๆทุกคนเข้าใจไหม คุณเข้าใจไหมที่ฉันพูดเนี่ย เข้าใจก็ต้องบอกว่า yes yes โอเค yes. You understand? Yes สิ โอเค yes นะคะ อ่ะ วันนี้คุณครูมีนิทานมาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งเรื่อง แต่ก่อนจะฟังนิทานเรามาร้องเพลงทบทวนก่อนว่า คุณครูสอนเพลงอะไรลงไปวันนั้น สวัสดีใช่ไหม สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอ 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 ชี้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 ไปที่เพื่อน เธอ ชี้ไปที่อองฟองก็ได้ อองฟองชี้ไปที่โมเดล เธอ และฉัน ฉันก็คือใคร
ครู
ตัวเรานั่นเอง ฉันก็คือตัวเรานั่นเอง พบกันแล้วสวัสดี โอ้โห ครูสอนไหว้ไปแล้วนะ เราต้องไหว้สวยตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนเรานะ ยิ้มใส ไหว้สวย ยิ้มใสไหว้สวย พนมมือ 1 2 3 ก้ม 1 2 3 เงย เก่งมาก very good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  แปลว่า very good แปลว่า สอนไปแล้ว ดี ดีมาก เยี่ยม ใช่เปล่า แสดงว่าเด็กคนนั้นน่ารักไหม คนที่คุณครูชมว่า very good เด็กคนนั้นน่ารักไหม น่ารักนะคะ อ่ะ ร้องเอง เดี๋ยวคุณครูร้องให้ สวัสดี สวัสดี ทำมือด้วยสิ วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เอาใหม่ ทำมือ ทำท่า ทำท่า เด็กๆทุกคนต้องทำท่าด้วย 1 2 3 สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน อ้าว เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอเค เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อย อะไรนะเขาลูก ทำไมรู้ว่าใส่ชุดไทยคะ มันสวย อ่ะ มา ตั้งใจฟังนิทานนะ คุณครูตั้งใจฟัง เล่านิทานให้เด็กๆฟังเลย มีอะไรให้ฉันกินบ้าง เห็นไหม วันนี้เรารับประทานอาหารโรงเรียนมากี่วันแล้ว
ข้าว
2 วันแล้วใช่ไหม อาหารโรงเรียนเป็นยังไงบ้างลูก
อร่อย
อร่อย อร่อยไหมถามจริง
อร่อย
อร่อยมากเลยแหละ อาหารโรงเรียนอร่อยมากเลย แล้วเมื่อวานใครรับประทานอาหารโรงเรียนหมดมั่งยกมือสิ เมื่อวานใครรับประทานอาหารโรงเรียนหมด
หนู
เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลย เก่งมากเลยนะคะ เก่งมากเลย อ่ะ มีอะไรให้ฉันกินบ้าง มาดูซิ หิว หิว หิว
นี่
ไปหาอะไรกินดีกว่า ใครเอ่ย
กินข้าว
จ๊อก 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 อุ้ยแสดงว่าทำไมนะ จ๊อก จ๊อก จ๊อกเนี่ยทำไม
ร้อนร้อน
ท้องมันร้องแล้ว ท้องมาร้องก็ต้องหาอะไรกินดีกว่า เอ๊ะ เด็กคนนี้เป็นเด็กผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
รู้จักตรงไหน ดูจากตรงไหนลูก หนูดูจากตรงไหนลูก ผมยาวใช่ไหมลูก อ่ะ แสดงว่าเปอร์ก็ต้องเป็นผู้หญิงนะสิเตอร์เปอร์ผมยาวแล้วอ่ะ ใช่เปล่า
แล้วผมยาว
เปอร์ต้องไปตัดผมนะลูกนะ เป็นทรงนักเรียน
แล้วผมยาว
อ่ะ ผมยาวนะคะ อ่ะ ต่อไป สวัสดีจ้าพี่กบ มีอะไรให้ฉันกินบ้าง อ้าว พี่กบจะมีอะไรให้เด็กหญิงคนนี้กินเนี่ย
มีน้องค่ะ
ว้าย พี่กบกินอะไร กินอะไรคะ อองฟองกินแมลง อองฟองบอกกินแมลง แล้วเรากินได้ไหมแมลงอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ มากินแมลงกับฉันไหม เอาป่ะ เอาเปล่า ไม่เอานะคะ ขอบใจจ้า แต่ฉันกินแมลง ไม่ได้ แต่ฉันกินแมลงไม่ได้นะคะ สวัสดีจ้าพี่นก มีอะไรให้ฉันกินบ้าง ทายสิ นกกินอะไร
หนอน
เดี๋ยวมาดูซิใช่ที่เปเปอร์บอกไหม ทายสิ แทมแทมแทม อ้าวจริงด้วย นกกินอะไรคะ
นอน
หนอน เปเปอร์เก่งมาก ปรบมือให้เปเปอร์หน่อย เก่งมากนะคะ นกกินหนอนนะคะ มากินหนอนกับฉันไหม กินเปล่า
ไม่กินมันไม่อร่อยมันมีเลือด
ไม่กินไม่ มันมีเลือด ขอบใจจ้า แต่ฉันกินไม่ได้ ใช่ไหม อ่ะ ต่อไป วิ น้ำลายไหลเลย น้ำลายไหลเลย ตัวอะไรเอ่ย
หมา
หมา หมาภาษาอังกฤษว่า dog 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 ก็คือ
หมา
หมานั่นเอง หมากินอะไรคะ
กินอาหารหมา
กินกระดูก อ่ะ เปอร์บอกกินกระดูก หนูบอกว่ากินอะไรลูกโมเดล กินอาหารหมานะคะ <laughs> เรามาดูกัน สวัสดีจ้าพี่หมา มีอะไรให้ฉันกินบ้าง หนึ่ง สอง สาม มีอะไรคะ
กระดู
มีกระดูกจริงๆด้วย
ก
ใครตอบกระดูก ใครตอบกระดูก เปอร์ถูกต้อง เปอร์ถูกต้อง ฉันมีกระดูกมาให้กิน เธอกินกับฉันไหม
ไม่กิน
ไม่กิน เธอกินกับฉันไหม
ไม่กิน
ไม่กินนะคะ ขอบใจจ้า แต่ฉันไม่กินกระดูกนะคะ ใครจะไปกินกระดูกกับฟันหักพอดี เนาะ
ไม่กิน
อองฟองกินกระดูกไหม ไม่เอาอ่ะ อองฟองชอบกินอะไรลูก
ชอบกินข้าว
ข้าว อ่ะ โอเค
อยากกินไข่เจียว
วาย ตัวอะไรอ่ะ
บัว
วะ วัวเหรอ เหมือน อ่ะ โอเค
ปีเลย
กู อะดัมปีมันน่าจะเป็นตัวอะไร
น่าจะเป็น
เป็นอะไรคะลูก อ่ะ ปรบมือให้อองฟองหน่อย อองฟองบอกเพื่อนสิ มันคืออะไร มันคือควาย มันคือควาย ควายที่มันอยู่ที่ไหน
วาย
นา ทุ่งนาใช่ไหม อ่ะ สวัสดีจ้าพี่ควาย มีอะไรให้ฉันกินบ้าง ทายซิควายกินอะไร
กินอาหาร
กินอะไรลูก อ้าวเปเปอร์บอกว่าควายกินหญ้าใช่ไหม
ปลากินหญ้า
อ้าวมานับพร้อมๆกัน
ปลากินหญ้า
1
ปลากินหญ้า
2 3
กินหญ้า
ฮึบ ใช่เปล่า
ใช่
ปรบมือให้เปอร์หน่อยเปอร์ตอบถูกทุกข้อเลยนะเนี่ย มากินหญ้ากับฉันไหม
ไม่กิน
มากินหญ้ากับฉันไหม
ไม่กิน
ไม่กินนะคะ
ว่าจะกลับก่อน
ขอบใจจ้าแต่ฉันไม่กินหญ้าแต่ฉันไม่กินหญ้าใครอยากกินหญ้าบ้าง
ไม่อยากกิน
อองฟองกินหญ้าไหมไม่เอาอ่ะต่อไปอุ้ยเอาละสิ ตัวอะไร
ไดโนเสาร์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 
Snake Snake No
ไดโนเสาร์
no
โน
Snake
โนเสน่
Snake คืออะไร
คือไดโนเสาร์กินพืช
ไม่ใช่ลูก Snake คืออะไร คืออะไรลูก
ไดโนเสาร์
งูคืองูไหนพูดคำว่างูสิ
งู
งู งูเก่งมากลูกอ่ะสวัสดีจ้าพี่งู มีอะไรให้ฉันกินไหมอ่ะทายซิงูกินอะไร
ไม่มี
กินอะไรนะ
กิน
กินไก่ <laughs> เปอร์บอกว่างูกินไก่ใช่ไหม
กินไก่
อ่ะกินคน อ่ะสแตมบอกว่างูกินคน อ่ะหนูโมเดลงูกินอะไรคะ
ใหญ่มากเลยคน
คนเหรออ่ะกินคนนะอ่ะเรามานับพร้อมกัน1เอาใหม่ดังๆ1 2 3
หนึ่ง สองสาม
ปุ๊บ กินอะไรอ่ะ
กินหนู
งูกินหนู มากินหนูกับฉันไหม
ไม่กิน
กินไหมคะ
ไม่กิ
มากินหนูไหม
น
มันไม่ใช่อาหารของเราเนาะฉันไม่กินหรอกขอบใจมากจ้ะพี่งูโอ้น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไม่กิน
เจอใครและคนสุดท้าย
แม่
เจอคุณแม่ทำไมรู้ว่าเป็นคุณแม่คะ
โอ้ยแม่
ทำไมอ๋อ คุณแม่หนูทำไมคิดว่าเป็นคุณแม่หนู ฮะ แม่เป็ดนะคะแม่เป็ดเป็นอ๋อแม่ชื่อแม่เป็ดเหรอโอเคแม่เป็ดสวยไหม
สวย
สวยน่ารักไหม ใจดีไหมคุณครูกับแม่เป็ดนี่ใครใจดีกว่ากัน สองเลยเหรอโอ้ยเข้าใจตอบอ่ะเก่งจังเลยเข้าใจตอบ อ่ะฉลาดนะเนี่ยฉลาดนะเนี่ยไปประกวดนางงามได้นะคะโมเดลเนี่ยอ่ะแม่
แม่
สวัสดีค่ะคุณแม่มีอะไรให้หนูกินไหม เด็กๆทายสิคะว่า
ข้าว
โมเดลบอกข้าวอ่ะอองฟองบอกอะไรลูก
ข้าว
ข้าวอ่ะหนูอ่ะ
ข้าว
ข้าวชัยชัยบอกข้าวอ่ะเปเปอร์ข้าว
ข้าว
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 ข้าวอ่ะสแตมลูก แม่ให้กินอะไรอ่ะคิดว่าแม่ให้กินอะไร
ไม่กินข้าว
เอาสิเดี๋ยวเราลองดูกัน
ไม่ใช่กินข้ เหมือนกัน
อ๋อข้าวกินข้าวเหมือนกันโอเค อ่ะตอนนี้ เรามานับ1ถึง3กัน แต่นับเป็นภาษาอังกฤษบ้างได้ไหม
หนึ่ง
one two three โอเค อ่ะหนึ่ง one two
สี่
โอเคแตมมากินข้าวกับแม่ไหมทุกคนตอบถูกหมดเลยปรบมือให้เทงหน่อยนะคะ
เอ๊ะ
มากินข้าวโอ้ไม่โอ้ดูซิดูซิดูซิ
กินไข่ดาว
ในข้าวมีอะไรอ่ะในข้าวมีอะไรบ้าง
มีข้าวกรอบมีผัก
มีไส้กรอกมีผัก ไหนมาชี้ให้คุณครูดูซิตรงไหนคือไส้กรอก
นี่ไข่ดาว ตรงนี้
อ่ะตรงไหนคือผัก อ่ะตรงไหนอ่ะทีละคนทีละคนทีละคนอ่ะอันนี้นะคะโหเยี่ยมมากเลยอ่ะนั่งลงตรงนี้เลยนั่งลงตรงนี้เลยไม่ต้องเข้าที่แล้วนั่งลงเลยอ่ะ sit down sit down please sit down sit down sit down ไม่ต้องเข้าที่นั่งเลยลูกนั่งเลยลูกมาตรงนี้ลูกมาใกล้ๆครูชัดชัยมาใกล้ๆครูลูกมา อ่ะมาแต่มานี่ลูก
เล่นโซ่สนาม
นะ เดี๋ยวคุณครูให้เล่นชัดชัยชัดชัยมาหาคุณครูตรงนี้ลูกมาลูกมาอ่ะนั่ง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 ข้างๆนี้จ๋า ว่าไงคะ สนุกไหมนิทานที่คุณครูเล่าสนุกไหม
สนุก
สนุกสนุกไม่ใช่สนุกสนุกไหนพูดคำว่าสนุกสิลูกโมเดล
สนุกสนุก
สนุก
สนุก
นุก นุก สนุกสนุก จริงๆด้วยอย่างที่ทุกคนคิดไว้ว่านะคะอย่างที่ทุกคนคิดไว้ว่า ฮะ คุณครูใส่สวยสวยไหมเขาเรียกว่าสบายมอนไหนพูดสิคะลูก
อะไรมอน
สบายมอน
อะไรมอน
เออเก่งมาก
สีม่วง
รูปใหญ่รูปใหญ่
หนูไม่มีตาไม้ด้วยหรอ หนูชอบสีตัวอะไร
หนูชอบสีม่วงก็ในโรงเรียนเราก็สีม่วงลูกอ่ะจบแล้วจะจบแล้ว ขอบคุณค่ะคุณแม่น่ากินมากค่ะ ไหนแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณครูอยากเสริมนะ ถ้าเราจะขอบคุณใครเนี่ยถ้าเป็นผู้ใหญ่ฝ่าเราจะใช้คำว่าขอบพระคุณไหนพูดคำว่าขอบพระคุณสิ ขอบพระคุณไหนพูดสิคะ ขอบพระคุณ เก็บขาเก็บขาก่อนลูกอองฟองโอเคนั่งถอยหลังลงไปโมเดล โมเดลโมเดลถอยเปเปอร์ไม่ต้องถอยลูก ขอบพระคุณไหนพูดสิ จบและนิทานของครูโอ้ยตกลง เด็กน้อยคนนี้ได้กินข้าวหรือยัง
ข้าวแล้ว
กินข้าวแล้วกินกับด้วยมีกับด้วยกับก็คือไข่ดาว
ไข่เจียว
ไข่เจียว ไส้กรอก ผักเห็นไหมเด็กที่เขากินผักเนี่ยเขาจะมีร่างกายที่ทำไมลูก แข็งแรงเติบโตแข็งแรงนะคะและเมื่อวานคุณครูบอกแล้วเมื่อวานโรงเรียนเรากินไข่ต้มใช่ไหมครูบอกว่าไข่ต้มระหว่างไข่แดงกับไข่ขาวเนี่ยอะไรมีประโยชน์กว่ากัน ไข่อะไร
ขาว
ไข่ขาวอ่ะแสดงว่าอินดี้จำได้ใช่ไหม
ขาว
เออไข่ขาวมีประโยชน์มากที่สุดเลย เห็นไหม
แล้วไข่แดงก็มีประโยชน์
อ่ะ จบแล้วคุณครูเล่านิทานจบแล้วทำยังไงให้คุณครูหน่อยเร็ว ปรบมือ
ไปเก็บนิทาน
ปรบมือที่อย่าเพิ่งไปเก็บอ่ะปรบมือให้คุณครูหน่อยเร็วสนุกป่ะคุณครูเล่านิทานสนุกป่ะ
ขอ
สนุก
เอาตัง
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะจบไปแล้วนิทานของคุณครูอ่ะพนมมือ หลังตรง หลังตรงนี้เลยลูกอ่ะพนมมืออย่างนี้เลย อ่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระขอบคุณค่ะ
ขอบพระขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณ อ่ะพูดคำว่าขอบพระคุณก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เออเก่งแล้วเห็นไหมขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
คุณครู
คุณครู
ก้มลงไป เยี่ยม very good อ่ะตบมือให้ตัวเอง teacher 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 คือใครเนี่ย
ครู
student student คือใคร นักอะไร นักอะไรลูก
เรียน
นักเรียน student คือนักเรียน teacher ใครใครใครคุณครู student student
เรียน
เออเห็นไหมวันนี้ได้คำหลายคำศัพท์นะวันนี้ได้คำศัพท์หลายคำศัพท์นะอ่ะเด็กๆทุกคนจ๋าคุณครูอยากจะบอกว่าการมาเรียนของเราเนี่ยถ้าเรามาเรียนสม่ำเสมอเนี่ยมันจะทำให้เรากลายเป็นเด็กอะไรลูก
น้ำลายไหล
ฮะ หนูหิวข้าวแล้วเหรอลูกอินดี้หนูน้ำลายไหลหนูหิวข้าวแล้วลูกอ่ะการมาเรียนสม่ำเสมอทำให้หนูเป็นอะไรลูก
ขันแรก
อ่ะ ทำให้หนูอะไรนะ ทำให้เราเป็นอะไรถ้าเรามาเรียนทุกวันทุกวันเราได้รับความรู้ทุกวันทุกวันเนี่ยเราจะเป็นเด็กยังไง
จะตี
เด็กดีเด็กเก่งใช่ไหมเด็กที่มีวินัยระเบียบวินัยอาชีพของเราตอนนี้คืออาชีพอะไรคะ
อยากไปเล่นเรื่องระหว่าง
เออเก่งมากเลยปรบมือให้เปิ้ลหน่อยเร็วเปิ้ลตอบได้หลายข้อมากเลยอ่ะอาชีพของเราก็คืออาชีพนักเรียน
เรียน
อาชีพของคุณครูคืออาชีพอะไร
อาชีพ
อาชีพครูมีหน้าที่ทำอะไรครูอาชีพทำอะไรอาชีพทำอะไรของครู
ทำ
สอนนักเรียนใช่ไหมคะส่วนนักเรียนอาชีพของนักเรียนก็คือมีหน้าที่ก็คือตั้งใจเรียนนะคะ You understand? You understand? Yes หรือ no?
Yes หรือ no?
เย้
เยี่ยม Yes หรือ no อองฟอง Yes Yes หรือ no ชัดใจ
เย้
โอเคตบมือให้ตัวเองหน่อย เดี๋ยวใกล้จะได้ไปเล่นเครื่องสนามและรางวัลของคุณครูก็คือการให้เล่นเครื่องสนามและ การได้เล่นตามมุม อยากเล่นตามมุมไหม การเล่นตามมุมเนี่ยมันช่วยทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนในห้องด้วย ใครแบ่งของเล่นให้เพื่อนบ้างยกมือสิ
หนู ด้วย
มีใครทะเลาะกันไหมตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยมีใครทะเลาะกันไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยช่วยเหลือคุณครูตลอดนะคะช่วยเหลือคุณครูตลอดเลยนะคะเพราะทุกคนเป็นเด็กทำไมคะ เด็กดีเด็กน่ารักนะคะเก่งมากแต่ว่าก่อนอื่นคุณครูก็จะชมอย่างหนึ่งว่าตั้งแต่มาอยู่กับครูเนี่ย3 วันแล้วเนี่ยวันนี้วันที่3เนี่ยรู้ไหมทุกคนเนี่ยน่ารักมากทุกคนเลย นะทุกคนไม่ร้องไห้ทุกคน ไม่เสียงดังทุกคนมีน้ำใจ
คุณครูที่บ้านหนูกินข้าวหมดนะคะ
เก่งมากลูก
ที่บ้านหนูก็
เก่งมากลูกอ่ะมา
ที่บ้านหนูก็กินข้าวหมด
เดี๋ยวเราจะ นั่งถ่ายรูปร่วมกันนะคะในระดับชั้นอ่ะมานี่ลูกมา ของมานี่อ่ะ หันหน้าทางนี้อ่ะ ยื่นทางนี้ อ่ะอย่าไปบังเพื่อนสิลูกอ่ะชัดๆขยับไปนู้นลูก อย่าบังความหล่อความสวยของเพื่อน
โอ้ยอะไรที่มีตีนเนี่ย
อุ้ยเท้าสิลูกเดี๋ยว นี่เราต้องพูดคำว่าเท้าอย่าพูดคำว่าตีนนะคะอ่ะนั่งลงลูกนั่งลง อ่ะ ก่อนนะนี่ดีกว่านั่ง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 ขัดสมาธินั่งขัดสมาธิ ขัดสมาธิเป็นนั่นแหละ
วันนี้หนูจะไปรำสวนแล้วมั้งคะ
เก่งลูกหลังตรง อ่ะ
หนูเลี้ยงกระต่ายด้วยทุกคนหนูเลี้ยงกระต่าย
สแตมยืนขึ้น เลี้ยงกระต่ายเหรอเลี้ยงที่ไหนอ่ะแตมนั่งลงลูก
ที่ ร้านหนู
อ่ะโอเค อ่ะ
วันนี้หนูจะไป
หันหน้าไปทางนู้น เปอร์เปอร์นั่งลง ทุกคน อุ้ยมองไม่เห็นอันนี้แล้วมั้งเนี่ยเปอร์ขยับมาเปอร์มายืนกับครูดีกว่ามาลูกมา เปอร์มายืนตรงนี้ อ่ะ นี่แล้วกันอ่ะ อ่ะยิ้มหน่อย เดี๋ยวคุณครูถอดแว่นก่อนนะ อ่ะยิ้มหน่อย หัวใจให้กล้องด้วย เห็นไหมมองโดเรมอนเร็วมองโดเรมอน โดเรมอนที่กล้องครูอ่ะได้เอาหัวใจ mini heart อ่ะหัวใจตรงแก้ม หัวใจตรงแก้มลูกฉลามกัดแก้มมาลูกเนี่ย โอเคยิ้มหน่อย อ่ะไปเล่นตามมุมได้เลยไปเลยลูกไปเลยลูกอะไรอะลูกไหนอะ
อะไรได้ ได้ว่าไปไหน
ตรงไหน มันมีอะไรอะคันหรือเปล่าเนี่ย คันหรือเปล่า อ่ะยัง โอเค ไป
ไปเล่นสนามกันแล้วอ่ะ
ยังเล่นเครื่องสนามประมาณก่อนกินข้าวลูก เดี๋ยวมันเหงื่อออกแล้วเราเข้ามามันร้อน